สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่อง พี่สอชอมีเรื่องเล่า อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบครับผม สำหรับเรื่องเล่าของพี่สอชอในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า ประสบการณ์เจอพระพรหม ขอขอบคุณเรื่องเล่าจากเว็บพันทิป ดอท คอม นะครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปของพี่สอชอ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งหลวงพ่อบ๋าวเอิง หลวงพ่อบ๋าวเอิงท่านเป็นพระในพระพุทธศาสนานิกายอนัมนิกายซึ่งแตกแขนงมาจากนิกายมหายานอันมีแนวคิดเรื่องการบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งอนัมนิกายในประเทศไทยนั้นมาจากชาวยวนหรือชาวเวียดนามที่มาตั้งถิ่นฐานรกรากในไทยนับแต่โบราณกาล ซึ่งปัจจุบันวัดดังกล่าวได้แก่วัดสมนานำบริหารหรือวัดยวนสะพานขาวนั่นเอง หลวงพ่อบ๋าวเอิงท่านเป็นพระที่สนใจในเรื่องโลกของวิญญาณท่านหนึ่ง ครั้งหนึ่งท่านได้เล่าถึงประสบการณ์ที่ได้พบพระพรหมว่า ครั้งนั้นหลวงพ่อได้มีโอกาสบำบัดรักษาอาการป่วยของโยมผู้หนึ่งชื่อนางกุหลาบ บ้านอยู่ในตรอกศาลเจ้าเจ็ดสีพญา หลังจากรักษาตัวมาได้ระยะหนึ่งอาการป่วยของนางกุหลาบก็ดีขึ้นและหายเป็นปกติ จากการสอบถามเรื่องราวของนางกุหลาบจึงได้ความว่า นางกุหลาบเคยเป็นร่างประทับทรงของเทพเจ้ามาก่อนหลวงพ่อจึงทดลองอัญเชิญเทพเจ้ามาประทับร่างทรงของนางกุหลาบ ปรากฏมีเทพเจ้านามว่าสุวรรณรัตน์มีชื่อภาษาจีนว่าเส้งเทียนจู้มาประทับทรง ซึ่งไม่ซึ่งไม่ใช่เทพเจ้าที่อัญเชิญมาเป็นเทพเจ้าองค์ใหม่ หลวงพ่อจึงสอบถามจุดประสงค์ในการมาประทับร่างทรง ได้ความว่า เทพเจ้าองค์นี้เคยมีบุพกรรมร่วมกับหลวงพ่อในการก่อน มีความประสงค์จะมาช่วยเหลือหลวงพ่อในการรักษาคนป่วยเพื่อเป็นการบำเพ็ญบารมีต่อไป เทพเจ้าสุวรรณรัตน์นี้ได้ประสิทธิ์ประสาทความรู้เกี่ยวกับคาถาอาคมต่างๆแก่หลวงพ่อมากมายและหลวงพ่อได้ทดลองนำไปใช้ปรากฏว่าเห็นผลในความศักดิ์สิทธิ์จริง วันหนึ่งหลวงพ่อได้นำเรื่องพระพรหมมาประทบมาประลบกับท่านว่า เอออยากสอบถามท่าน เทพสุวรรณรัตน์เรื่องพระพรหมว่ามีจริงหรือไม่ ท่านได้ตอบว่าองค์พระพรหมนั้นมีจริงอย่างไม่ต้องสงสัย ส่วนเรื่องอื่นที่เกี่ยวกับท่านพระพรหมนั้น ท่านไม่ขอตอบ ถ้าอยากรู้แจ้ง ท่านได้ให้พระคาถาบทหนึ่ง แก่หลวงพ่อให้สวดติดต่อกันทุกวันอย่าได้ขาด และหลวงพ่อจะได้รู้เอง จะมีสิ่งที่ปรารถนามาปรากฏให้เห็นว่าเป็นมาอย่างไร หลวงพ่อได้ภาคเพียรสวดพระคาถานี้ทุกวันติดต่อกันเป็นเวลาถึงสองปี จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เวลาประมาณสองทุ่ม ขณะนั้น หลวงพ่อได้ให้ศิษย์ผู้หนึ่งเป็นร่างประทับทรง ได้มีวิญญาณมาประทับร่างทรง โดยดวงวิญญาณนั้นได้บอกว่าท่านชื่อ จตุระเทวา เมื่อหลวงพ่อได้ทราบดังนั้น จึงตีความหมายว่าจตุระเทวาคือเทวดาทั้งสี่คงได้แก่พรหมวิหารสี่นั่นเอง จึงลงความเห็นว่าจตุระเทวาคือพระพรหม หลวงพ่อได้บอกถึงการตีความหมายดังกล่าวให้วิญญาณเทพดวงนั้นทราบ ท่านจึงได้ยอมรับว่าที่หลวงพ่อตีความหมายนั้นถูกต้องแล้ว ท่านมีนามเต็มว่าท้าวมหาพรหมสหัมปติ ซึ่งหลวงพ่อเมื่อได้ทราบดังนั้น จึงเกิดความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่องค์เทพผู้ยิ่งใหญ่ได้ประทานโอกาสให้ได้พบปะ หลวงพ่อได้ขอประทานความรู้และความช่วยเหลือเพื่อสร้างคุณความดีในพระศาสนาต่อไป หลวงพ่อได้ทูลขอพระคาถาที่จะให้ญาติโยมทั้งหลายได้สวดภาวนาเพื่อความสุขความเจริญ องค์พระพรหมได้ประทานพระคาถาเรียกทรัพย์เรียกเงิน เป็นการอนุเคราะห์แก่ญาติโยมดังนี้ เวลาก่อนนอนให้ภาวนาพระคาถานี้สามหรือเก้าครั้งแล้วแต่สะดวก แล้วใช้มือกวักไปทางสี่ทิศ ภาวนาเรียกเงินเรียกทอง ก่อนออกจากบ้านไปทำธุระให้ภาวนาคาถานี้สามครั้ง แล้วยกมืออธิษฐานชื่อท่านจตุระเทวา นึกตามนึกตามที่ปรารถนาผู้ใดปฏิบัติได้ดังนี้ จึงจะได้สมประสงค์ตามที่ขอ พระคาถาว่าไว้ดังนี้ โอมพุทธโธ ธัมมโม สังฆโค ให้มือข้าโต เรียกเงินได้เงิน เรียกทองได้ทอง ยะมาหายะ ยะมาหายัง นะนะนะโม เงินทองพอประมาณ กวักเงินได้เงิน กวักทองได้ทอง ญาติโยมทั้งหลายที่ได้พระคาถานี้ไปสวดภาวนา ปรากฏว่าได้รับความสุขความเจริญโดยทั่วกัน เรื่องที่สองพระพรหมโรงแรมเอราวัณ ตอนนั้นผมอายุประมาณสามสิบปี ผมถูกผู้หญิงคนหนึ่งหักอก ตอนนั้นมันเจ็บปวดมาก เฝ้าตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมคนที่ดีขนาดผมเนี่ย ทำบุญมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วยังทำสมาธิทุกวันเหตุใดฟ้าจึงกลั่นแกล้งผมอย่างนี้ ผมได้ได้ไปที่ศาลพระพรหมโรงแรมเอราวัณและตั้งจิตอธิษฐานขอให้ท่านช่วยตอบคำถามให้ผมที จากนั้นไม่นานผมได้ผมจำได้ว่าวันนั้นเป็นบ่ายวันเสาร์ผมกำลังนอนเล่นกึ่งหลับกึ่งตื่น แต่ยังรู้สึกตัวดีอยู่ จิตของผม เห็นชายคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าประตู รอบกายของชายผู้นั้นมีรังสีสว่างรอบตัวในใจของผมเหมือนมีคนกระซิบ บอกว่า พระพรหมมาหา ผมสงสัยเอ๊ะทำไมพระพรหมองค์นี้ไม่มีสีหน้าแล้วทำไมหน้าไม่เหมือนแขกทั้งที่เป็นเทพฮินดู แต่ดูเหมือนเป็นคนไทยมากกว่า ตอนหลังผมไปค้นคว้าดูจึงพบความจริงว่า หลวงวิชาญแพทย์ท่านอัญเชิญ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเกิดไปเป็นพระพรหมให้มาประจำอยู่ที่ศาลพระพรหมโรงแรมเอราวัณ องค์พระพรหมท่านหายตัวเข้ามาในบ้านมายืนอยู่ข้างๆผม ท่านให้ผม ท่านให้ผมได้เห็นกรรมที่ผมได้ก่อไว้กับผู้หญิงมากหน้าหลายตาเมื่อตอนหนุ่มๆเรียกว่าช่วงนั้นผมจัดได้ว่าเป็นเสือผู้หญิงเลยทีเดียว แล้วท่านก็บันดาลให้ผมได้เห็นว่าเมื่อตายละสังขารไปแล้วผมจะได้เจออะไรบ้าง เมื่อตายไปแล้วผมต้องไปตกนรกพวกลักเพศ โดนเล่นประตูหลังเสียน่วมเลย แล้วยังได้ไปเกิดใหม่เป็นขวัญใจพวกลักเพศด้วย จังหวะที่ผมเห็นกรรมและวิบากกรรมเหล่านั้น ผมไม่แก้ตัวอะไรกับพระพรหมเลย ยอมรับผิดอย่างเดียวแล้วบอกว่ากรรมที่ผมต้องอกหักนั้นถือว่าเบาบางมากเหลือเกิน ถ้าต้องตกนรกไปรับกรรมที่ก่อนั้น ผมก็น้อมรับไม่ขอหลีกเลี่ยง เพราะเราได้กระทำความชั่วนั้นจริงๆ กลับไปแก้ตัวใหม่ไม่ได้ และถึงแม้ว่าเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วได้เลิกพฤติกรรมแบบนั้นแล้วก็ตาม จู่ๆพระพรหมท่านก็บอกว่า กรรมในนรกและกรรมเรื่องนี้ของเจ้าสลายไปแล้ว เอ้าสลายไปได้ยังไงผมสงสัยจึงถามท่านว่า เอออะไรกันครับบาปกรรมของผมหายไปได้ยังไงก็ผมยอมรับผิดแล้วจะลงโทษอย่างไรในนรกผมก็เต็มใจแล้วก็จะไม่กลับไปเป็นเสือผู้หญิงแบบนั้นอีก ยังไม่ทันยังยังไม่ทันพูดจบเลย องค์พระพรหมก็ตอบกลับมาว่า ให้ไปค้นในพระไตรปิฎกแล้วเจ้าจะรู้เอง กระจ่างแล้วนะครับ ความรู้จากท่านมหาเทพองค์พระพรหม การสำนึกบาปและตั้งปณิธานว่าจะไม่ทำบาปข้อนั้นอีก มันให้ทำให้วิบากกรรมบนโลกของเราเบาบางลง ส่วนวิบากกรรมในนรกนั้น ไม่มีแล้ว โอเคนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้สำหรับประสบการณ์พระพรหม ขอขอบคุณท่าน ผู้ชมที่มาชมคลิปของเพื่อของพี่สชนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ